ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยดัดแปลงนาฬิกาติดผนังครับจากแบตเตอรี่ สอง เอ นะครับมาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับที่มีแรงดัน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับโดยใช้วงจรลดแรงดันตัว แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก นะครับมีพี่ๆบางท่านแจ้งว่าวงจรนี้นะครับกินกระแสมากไปนะครับทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับ เลยอยากรู้ว่ามีวิธีอื่นไหมนะครับที่จะทำให้แบตเตอรี่อยู่ได้นานกว่านี้นะครับคลิปนี้นะครับผมเลยมีวิธีใหม่นะครับที่ไม่ต้องใช้วงจรลดแรงดันมาแย่งกระแสอีกต่อไปนะครับ ทำง่ายและประหยัดกว่าเดิมครับ ก่อนอื่นผมฝากติดตามช่องอยากรู้อยากเห็นนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับ เค เค Man นะครับจากช่องอยากรู้อยากเห็นนะครับ วันนี้ผมมีงาน diy ใกล้ตัวแบบง่ายๆมาลองทำกันอีกแล้วนะครับ จากวันก่อนนะครับที่ผมได้ลองดัดแปลงนาฬิกาติดผนังที่เราใช้งานกันทั่วไปนะครับจากเดิมที่ใช้แบตเตอรี่ aa หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับโดยผมใช้ตัววงจรลดแรงดันตัว แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก นะครับแล้วก็มีพี่ๆแจ้งว่าวงจรตัวนี้กินกระแสมากไปนะครับทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับวันนี้เลยมีวิธีใหม่นะครับที่ง่ายและประหยัดกว่าเดิมนะครับใช้อุปกรณ์อะไรบ้างไปดูกันครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่ง ก้อนนะครับ ครับจะใช้แบตเตอรี่ใหม่หรือแบตเตอรี่มือสองก็ได้นะครับแล้วก็รางถ่านนะครับสำหรับแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จำนวน หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น บี เอ็ม เอส นะครับเป็น บี เอ็ม เอส ขนาด หนึ่ง เอส นะครับหรือ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ช่วยป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่จ่ายกระแสจนหมดนะครับจนทำให้แบตเตอรี่เสียหายนะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ รหัส บี ซี ห้าสี่เจ็ด นะครับ จำนวนหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับ และก็ ใช้ ตัวต้านทานนะครับตัวต้านทานขนาด สิบ เค นะครับ ขนาด สิบ เค โอห์มจำนวนสองตัวนะครับ แล้วก็สายไฟนะครับสายไฟที่จะใช้ในการเชื่อมต่อวันนี้นะครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ง่ายๆนะครับใครสนใจอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวผมลงรายละเอียดมาให้ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีประกอบกันนะครับ เริ่มต้นนะครับผมจะทำการต่อ บี เอ็ม เอส เข้ากับรางถ่านนะครับโดย บี เอ็ม เอส นะครับจะต่อเข้ากับรางถ่านคือตัว B B บวกกับ B ลบนี้นะครับ B บวก B ลบเนี่ยก็จะต่อเข้ากับตัวรางถ่านที่เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ P บวก P ลบจะเป็นตัวที่ต่อเพื่อเอากระแสไปใช้นะครับ ต่อไปก็จะทำการต่อตัวทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์นะครับให้ตั้งเอาด้านแบนนะครับ นี่ ด้านแบนตั้ง ออกมาข้างนอกนะครับด้านโค้ง ด้านโค้งอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านแบนขึ้นข้างบนแล้วก็ถ่างขาออกมาแบบนี้นะฮะ อ่าให้จำตัวด้านแบนนี้นะฮะ ด้านแบนกับด้านโค้งนะครับแล้วก็เอาด้านแบนขึ้นนะฮะ จากนั้นนะครับก็เอาตัวต้านทานนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยดัดโค้งเป็นเก้าสิบองศานะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็เอามาเชื่อมต่อนะครับบัดกรีต่อระหว่างขาที่หนึ่งกับขาที่สองนะครับ แล้วเราก็ตัดปลายส่วนที่เหลือทิ้งออกนิดหน่อยนะครับจะได้งานจะได้เรียบร้อยนะฮะจากนั้นก็เอาตัวต้านทานนะครับตัวที่สองมาบัดกรีต่อกับตัวที่หนึ่งนะครับหรือต่อกับขาที่สองนะครับแล้วก็ปล่อยปลายอีกด้านหนึ่งนะครับไว้เป็นขั้วสำหรับต่อออกนะครับ จากนั้นเราก็นำรางถ่านนะครับที่เราบัดกรีไว้ตอนแรกนะครับมาเชื่อมต่อเข้ากับวงจรของเรานะครับ โดยเอาขั้วบวกนะครับที่ต่อมาจาก บี เอ็ม เอส มาต่อเข้ากับขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ขั้วลบที่ออกมาจาก บี เอ็ม เอส นะครับมาต่อเข้ากับอีกด้านหนึ่งของตัวต้านทานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้สายไฟนะครับที่เราเตรียมบัดกรีเอาไว้กับเจ้าตัวแผ่นนิกเกิลนะครับเพื่อเอาไปเสียบเข้ากับตัวขั้วของ นาฬิกานะครับ ด้านขั้วลบนะครับเราก็จะมาบัดกรีต่อเข้ากับฝั่งของตัวต้านทานนะครับด้าน ตัวต้านทานตัวที่สองนะครับที่ต่อมาจากขั้วลบของ บี เอ็ม เอส เช่นกันนะครับอันนี้เอาไปใช้เป็นขั้วลบของวงจรนะครับส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นขั้วบวกนะครับขั้วบวกตรงนี้เนี่ยเราก็บัดกรีไว้เหมือนกันนะครับบัดกรีเข้ากับแผ่นนิกเกิลนะครับแล้วก็ไปต่อเข้ากับขาที่สามนะครับ แล้วก็ตัดปลายส่วนที่เหลือทิ้งนะครับ ตอนนี้เราทำการประกอบชุดไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูนะครับว่าสามารถที่จะลดแรงดันลงมาได้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ตามที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ผมจะทำการใส่แบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับเข้าไปในรางถ่านนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ทำการวัดค่าโวลต์นะครับ เราวัดค่าเริ่มต้นของตัวแบตเตอรี่ นะครับจะทำการวัดค่าเริ่มต้นของตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับเริ่มต้นแบตเตอรี่ที่ปล่อยออกมานะครับอยู่ที่ นี่นะครับเริ่มต้นของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สามจุดเก้าแปด โวลต์นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สามจุดเก้าแปด โวลต์นะครับปล่อยออกมาทาง บี เอ็ม เอส มาเข้าสู่วงจรที่เราต่อไว้นะครับ ผ่านชุดวงจรนะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอาชุดไฟที่เราประกอบเอาไว้นะครับมาทำการติดตั้งเข้ากับตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับแล้วมาดูกันว่านาฬิกาจะทำงานปกติหรือไม่นะครับ นี่ครับ นาฬิกาก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นาฬิกาเดินได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการยึดติดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องวงจรที่จะมาแย่งกระแสแล้วนะครับ ใช้ได้นานแบบไร้กังวลกันเลยทีเดียว เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ลองไปทำกันดูนะครับ คลิปหน้าผมมีอะไรมาเล่นสนุกๆอีก อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และนี่ก็คือความอยากรู้อยากเห็นของผมนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็สามารถรับชมคลิปอื่นๆย้อนหลังได้นะครับ จากในช่องได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ